เรื่องนี้ครับมาที่กันมากันที่เศรษฐกิจนะ
ค่ะ
ก็อย่างที่รู้เราพูดตั้งแต่เมื่อวานนะหลายคนก็มีคำถามเยอะ
อืม
เรื่องโครงการลงทุนขนาดเล็กไม่เกินหนึ่งล้านบาทของหน่วยราชการต่างๆภายใต้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น
ใช่ค่ะ
จำได้ไหมครับหนึ่ง หนึ่งจุดสามหก
สามหกแสนล้าน
หนึ่งจุดสามหกแสนล้าน
หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันล้านบาทที่อนุมัติมาก่อนหน้านี้
ที่อัดฉีดลงไปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นประกอบด้วยอัดฉีดเงินเข้ากองทุนหมู่บ้านอัดฉีดเงินเข้าตำบล อัดฉีดผ่านโครงการลงทุนขนาดเล็กไม่เกินหนึ่งล้านบาทของบรรดาหน่วยราชการต่างๆนะฮะนะฮะ
ของภาครัฐ หน่วยราชการต่างๆนะคะทั่วประเทศ
ทีนี้มันประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ค่ะ
หลายคนไปได้เห็นไส้ในของโครงการลงทุนขนาดเล็กไม่เกินหนึ่งล้านบาท
อืม พอมาขออนุมัติไง
ภายใต้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น
พอต้องทำเรื่องขออนุมัติไง ก็จะเห็นรายละเอียดของโครงการ
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
ใช่ไหม
อย่ากระนั้นเลยเราจะเอาบางตัวอย่าง
มาดูกัน
โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นไม่เกินหนึ่งล้านขึ้นจอให้ได้เห็นกันนะครับ
ใช่ค่ะ หลายคนก็อ่านแล้วก็เห็นรายละเอียดแล้วก็กังขาเหมือนกัน
ยกตัวอย่างแค่สักแปดโครงการก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยโครงการแรกนะคะ ซ่อมแซมเสาธงสูง สิบสอง เมตร จังหวัดลำปาง มูลค่า สามแสน บาทค่ะ
อืมโครงการที่สอง
ลานจอดรถหน้าสนามไดร์ฟกอล์ฟของสถาบันการพลการพละศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ แปดแสนสาม แปดจุดสามเก้าแสนละบาทนะคะ
เอ่อแปดแสนสามปัดเศษ
แปดแสนสาม ค่ะ
โครงการที่สาม
ทาสีรั้วสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ เก้าจุดเก้า แสนบาทค่ะเกือบล้านเกือบล้าน
เก้าแสนเก้า อืม
อืม
โครงการที่สี่
สร้างโรงจอดรถนะคะ หกคันนะคะ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่จังหวัดนครราชสีมา สองแสนห้า ค่ะ
โครงการที่ห้า
สร้างรั้วที่ว่าการอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม หนึ่งล้านบาท พอดี
หก
สร้างลานอเนกประสงค์นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แห่งละ เก้า เก้าแสนเก้า ค่ะ
เจ็ด
สร้างพื้นที่เพื่อเผยแพร่ข้อมูลสื่อสารการท่องเที่ยวแห่งละ หนึ่งล้านบาท
แปดนี่สุดยอดเลยแปด
ซ่อมแซมป้อมยาม
อืม
จังหวัดขอนแก่น สองแสนสี่ ป้อมยามนะ
อ่าอ่า
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
นักข่าว ไปถาม คุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินถามว่า
ตรวจเงินแผ่นดิน
ลักษณะของโครงการอย่างนี้มันมันเหมาะมันควรอย่างไร
เอออยู่ในเงื่อนไขได้ไม่ได้อนุมัติได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้
ยังไงต้องตรวจสอบต้องลงไปดูไหม
อ่ะ คุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินตอบว่า
อืม
ตอบว่า
ค่ะ
ตอบว่าการเบิกงบไปซ่อมสร้างอาคารเสาธงที่จอดรถหรืออะไรก็ตามทำได้
อืม
หากเห็นว่าจำเป็นโดยหลักสตงจะดูว่ามีการใช้จ่ายจริง มีใบเสร็จตรวจสอบได้
และเกิดการจ้างงานหรือไม่
และเกิดการจ้างงานหรือไม่
อืม
เออ
สรุปว่าทำได้
มันก็คงคงเกิดการจ้างงานนะคุณพิสุทธิ์ฮะแต่ว่ามันจ้างใครนั่นอีกเรื่อง
เออ ขอให้มีการจ้างงานและมีใบเสร็จ
แต่ว่าจ้างใครอีกเรื่องใช่ไหม
อ่า นั่นไม่ได้เขียนไว้
จะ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 สร้างเสาธงจะสร้างที่จอดรถหน้าสนามไดกอล์ฟทำได้เลยอืม
ทำได้เลย
อืมกระตุ้นเศรษฐกิจนะไปกันที่พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกรัฐบาล
อืม โฆษกรัฐบาล มีสื่อไปถามเหมือนกัน คำตอบที่ได้จากโฆษกเมื่อวานนี้บอกว่า แม้จะนำงบไปทาสีหรือทำเสาธง ถ้าเป็นความต้องการของประชาชน ก็ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ อ๋อ นี่เป็นความต้องการของประชาชน
เหรอ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
เหรออย่างเช่นอย่างเช่น ไปทำเสาธงหน้าที่ว่าการอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานี่ก็ใช่นะ
อืมเป็นความต้องการของประชาชนนะ
ใช่นะ ทาสีรั้วสำนักงานอธิการบดีนี่ก็ใช่นะ
ค่ะ
สร้างที่จอดรถหน้าสนามไดกอล์ฟสถาบันการพละศึกษานี่ก็ใช่นะประชาชนต้องการนะเออก็จริง
อืม ค่ะใช่ไหม อืม
ไปทาสีเขื่อนริมน้ำสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่ข้างธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ค่ะ
อันนี้ก็ ก็เป็นความต้องการของประชาชน
ของประชาชนหรือเปล่า
ตกลงโครงการเหล่านี้มันกระตุ้นเศรษฐกิจจริงหรือไม่เดี๋ยวเราจะแวะเวียนไปถามไถ่ผอ.สำนักงบประมาณคุณ คุณ
คุณสมศักดิ์โชติรัตนศิริค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินในส่วนนี้ค่ะ
ไปพบกับคุณสมศักดิ์ครับสวัสดีครับคุณสมศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ขณะนี้สังคมได้เห็นไส้ในของโครงการลงทุนขนาดเล็กไม่เกินหนึ่งล้านภายใต้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นนะครับและคนเขาก็มีคำถามนะครับคุณสมศักดิ์ครับว่ามันจะไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรบ้างเช่น จะเอาไปทาสีรั้วมั่งจะเอาไปซ่อมเสาธงบ้างประมาณนั้นนะครับ
ลานจอดรถ อืม
มันเป็นอย่างไรครับเท่าที่ดูไส้ในของโครงการนะครับ
ค่ะ อยู่ในเงื่อนไขไหมคะ โครงการเหล่านี้
เอ่อมันมันมัน ไอโครงการลงทุนขนาดเล็กเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อกรอบวงเงินเนี่ยนะครับ ก็แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ส่วนที่เป็นเอ่อทั้งหมดเนี่ยสี่ล้านนะไอ้สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่น
ล้านนะ
ล้านสี่
ล้าน
ประทานโทษ
หมื่นล้านครับครับ
ใช่ไหมคะกรอบใหญ่
นะครับ
ค่ะ
อืมครับ
ก็เป็นแยกงบประมาณปกติของส่วนราชการที่เป็นรายจ่ายลงทุนต่ำกว่าหนึ่งล้านเนี่ย
ค่ะ
หมื่นหกพันล้านนะครับ
อือหือครับ
อืม
แล้วก็เป็นงบกลางอยู่อีกสองหมื่นสี่พันล้าน
งบกลางสองหมื่นสี่ครับ
นะครับ ขณะนี้เนี่ยไอ้งบปกติที่ตั้งงบประมาณไว้ที่ส่วนราชการเนี่ย
ครับ
เราตรวจสอบแล้วปรากฏว่าจัดสรรไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสามล้านนะครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสามล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ครับมันก็สูงกว่าประมาณการเดิมนะครับ
อือหือ
หมื่นหกอืม
แล้วก็ในส่วนของงบกลาง สองหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้จัดสรรไปแล้วทั้งสิ้นเนี่ยก็ตอนนี้ แล้วเมื่อวานอันนี้ฮะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อสองหมื่นกับห้าสิบแปดล้านนะครับ
สองหมื่นกับห้าสิบแปดล้านนะครับ
อืม
ครับกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณารายละเอียดเพิ่มเติมอีกบางส่วนนะครับ
ค่ะ
ครับครับคำว่าจัดสรรไปแล้วนั้นหมายถึงอนุมัติไปแล้วนะครับ
อนุมัติไปที่ส่วนราชการแล้วครับ
ครับเม็ด
ค่ะ
เขาก็
เงินมันไปรอใช้แล้วล่ะว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับใช่ครับ
เพียงแค่เข้ามาเบิกจ่ายเท่านั้นเอง
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยโครงการ ก็มีนะครับเรื่อง ถนนหนทางก็มีอยู่นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ในเรื่องของถนนหนทางก็อยู่ประมาณสัก เก้าพันล้านโดยประมาณนะครับ
อืม ค่ะ
ถนนหนทาง
เป็นงบ เป็นงบไปซ่อมไปสร้างถนนนะประมาณซ่อมนะซ่อมซ่อมซ่อมถนนเก้า
ไปซ่อมครับไปซ่อมสร้าง ขนาดเล็กอ่ะ
เก้าพันล้านนะฮะ
อืม
ครับ
อ่าโดยประมาณ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของ โรงเรียนซ่อมโรงเรียน
อือหือ
อาคาร สิ่งปลูกสร้างห้องเรียนต่างๆนะครับ
อือหือครับ
ค่ะ
อีกประมาณสักสี่พันล้านโดยประมาณนะครับ
สี่พันล้านครับอือหือ
ครับ
อือหือครับ ครับ
เอ่อในรายละเอียดตัวอื่นผมก็ยัง
มันมา ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ติด
ครับ
กลับมาที่บ้านนะครับ
ครับอ๋อครับ
อืม
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
และคนได้เห็นไส้ในเป็นเอกสารจากทางสำนักสำนักเลขาครม.นะครับก็พบว่ามันมีโครงการที่ว่ากันด้วยเรื่องทาสีรั้ว
อืม
อย่าง
อ๋อครับ
อย่างในกรุงเทพก็จะมีทาสีเขื่อนริมน้ำของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีการิมเจ้าพระยาตรงนั้นตรงข้างท่าพระจันทร์ตรงข้างธรรมศาสตร์นะครับเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทาสีรั้วทาสีเขื่อนริมน้ำนั้นมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรฮะ
ทำกัน ค่ะ
แล้วก็ไปไปซ่อมไปสร้างเสาธงชาติขนาด
เสาธงบ้าง
อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ลานจอดรถบ้าง
เขาก็สงสัยว่ามันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรนะ
ค่ะ
คือต้องต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
โครงการนี้เป็นการกระตุ้น ลงทุนขนาดเล็ก
ครับ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีการจ้างงาน ที่เป็น ผู้รับจ้างขนาดเล็ก
ครับ
นะครับ
อืม
จะไม่เน้นผู้รับจ้างขนาดใหญ่
อือ อ๋อครับ
ค่ะ
นะฮะ
อือ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ส่วนราชการจะต้องดำเนินการอยู่แล้วตามภารกิจอำนาจหน้าที่
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นการทาสีรั้วก็หมายถึงว่า
อือ ครับ
อยู่ใน ระยะเวลาที่จะจำเป็นจะต้องทาสีรั้วอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับอืม
ซึ่ง สามารถที่จะจ้างผู้รับเหมารายย่อยนะครับ
อืม
ครับ
ก็จะเป็นการกระจาย การจ้างงานให้กับแรงงาน
อืมอื
ขนาดเล็กนะครับ
ม
อืม
โดยไม่เน้นที่จะไปจ้างผู้รับ
ประมาณนั้น
ผู้รับจ้างขนาดใหญ่
รายใหญ่
ครับ
คือเน้นเน้นรายย่อยในพื้นที่
นะครับ ใช่ครับในพื้นที่เป็น
ครับ
ในพื้นที่ด้วย
หลักนะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการ จ่ายกระจายการจ้างงานออกไปนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ ถ้าเป็นขนาดใหญ่นี่เราก็จะมีงบประมาณอีกส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับที่มีงบลงทุนที่เกินกว่าห้าล้านสิบล้านหรือห้าสิบล้านขึ้นไปนะครับอันนั้นเราก็มี
อืม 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 ครับ
งบประมาณที่ตั้งงบประมาณปกติไว้อยู่แล้วครับ
ครับ ครับประมาณ
อืม
นะครับ
นั้นนะฮะประมาณนั้นนะฮะ
จะแยกส่วนกัน ค่ะ
ครับใช่ครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
ดังนั้นแม้เป็นเรื่องของทาสงทาสีอะไรก็แล้วแต่ซ่อมรั้วหรือทำที่จอดรถอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันอยู่ใน concept โครงการขนาดเล็กจ้างผู้รับจ้างรายเล็กๆอะไรประมาณนั้น
อืม
ครับ
นะครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจใน
ครับ
อืม
พื้นที่
อืม
ใช่ครับ
อืม
อาจจะเป็นเอ่อ เอกชนที่เอ่อ ช่างที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับจ้างขนาดใหญ่นะครับ
ไม่ใช่เป็นบริษัทจำกัด
อืม
ก็ก็สามารถที่จะ
รายใหญ่ อืม
ดำเนินการได้หรือ
ค่ะ
อืม
อาจจะ จ้างแรงงานที่มาจากภาคเกษตรกรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ ไม่สามารถเพาะปลูกได้ก็ก็สามารถที่จะมารับงานในการทาสี
ใช้แรงงาน
ครับ
ได้
ครับ
นะครับก็
อืม
เป็นงานที่ไม่ต้องใช้ฝีมือมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็ก็จะทำให้เกิดการกระจายในการจ้างงานได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆเหล่านี้ที่ปรากฏออกมาคืออยู่ในเงื่อนไขที่จะเบิกจ่ายในงบก้อนนี้ได้ทั้งหมด
อืมอืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็ต้องเป็นภารกิจที่ส่วนราชการจะต้องดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นภารกิจที่ไม่ต้องดำเนินการไปทำงานในสิ่งที่ไม่จำเป็นแต่เป็นต้องเป็นสิ่งที่
อืม
ปรับปรุงซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างที่จำเป็นของส่วนราชการอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วครับ
ถ้าฟังดูงบขนาดเล็ก แล้วก็มีข้อจำกัดต่างๆนี้สิ่งที่ทำได้ทั้งหมดก็ส่วนใหญ่จะเป็นซ่อมซ่อมกับปรับปรุงอะไรต่างๆ น่าจะเป็นหลักใหญ่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ครับ
สร้างใหม่หรืออนุมัติใหม่
ครับใช่ครับไม่ใช่สร้างใหม่ขนาดใหญ่ครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
นะครับ
หลายคนเขาก็ หลายคนเขาเสนออย่างนี้นะครับว่าโอเคก็เข้าใจอยู่ จะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะตีกรอบสักนิดหนึ่งให้สิ่งที่มันจะไปทำนะครับและในที่สุดมันจะเกิดคุณูปการกลับมากับชุมชนกับระบบเศรษฐกิจที่มากกว่านั้นสักนิดหนึ่งนะครับ ไอ้เรื่องทาสีรั้วพักไว้ก่อนแต่ไปซ่อมโรงพยาบาลไปขยายโรงพยาบาล
ครับ
ไปซ่อมถนนอย่างนี้พอเข้าใจได้ตีกรอบมันสักนิดหนึ่ง
ครับ
จะดีกว่าไหมตรงนี้คิดอย่างไรครับคุณสมศักดิ์ครับ
เอ่อผม ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่าเรากระจายไปส่วนราชการต่างๆทุกส่วนราชการนะครับ
ค่ะ
เป็นส่วนราชการใหญ่ๆเอ่อที่ผมกราบเรียนไปว่า
ครับ
สิ่งที่เป็นสิ่งสาธารณประโยชน์เนี่ยก็อย่างเช่นถนนหนทางเนี่ย
อืม ครับ
อยู่ที่ยอดเงินเนี่ยครับประมาณสัก เก้าพัน กว่าล้านนะครับ
ครับ
แล้วก็อาคารเรียน แล้วก็อาคารโรงพยาบาลเราก็มีนะครับให้ไปซ่อมแซม
อืมอืม
ค่ะ
สิ่ง
อืม
สาธารณประโยชน์ในเรื่องของการศึกษาสาธารณสุข
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องการคมนาคมเรื่องแหล่งน้ำ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เราก็ให้งบประมาณในส่วนนี้ไปซ่อมแซมด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
ส่วนที่ ส่วนราชการที่มีความจำเป็นที่ต้องเดิมดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ แล้ว
ครับ
งบประมาณที่ได้รับไปไม่เพียงพอ
ครับ
นะครับก็ก็สามารถที่จะขอมาได้เหมือนกัน
ครับ โอเค ครับ
แต่ว่า ผมเชื่อว่า ตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขที่ส่วนน้อย
อืม
ที่ปรากฏออกไปนะครับ
ครับครับครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอย่างที่ผมเรียนไปนะครับเรื่องทาง
ครับ อืม
น้ำ
อืมอืม
ศึกษาแล้วก็สาธารณสุขนะครับ
ครับครับครับดังนั้นไอ้ส่วนที่เป็นข่าวมันเป็นส่วนส่วนส่วนปลีกย่อยหลักๆยืนยัน
อืม
ครับ
ว่า
แล้วก็
ยืนยันว่ามันมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจจริงๆอืม
ใช่ฮะแต่ว่ามันก็เข้าหลักเกณฑ์ที่จะจ้างผู้รับจ้างรายย่อย
อืม อืม ครับ
นะครับ
ครับครับครับเมื่อสักครู่คุณสมศักดิ์บอกว่างบ
ค่ะ
สี่หมื่น ล้านแบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งใช้จากงบปกติของแต่ละหน่วยงาน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านส่วนนี้นั้นเห็นบอกว่าจะสรรไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสามล้านส่วนเกินดึงเงินมาจากไหนครับ
ครับ อันนี้เป็นงบประมาณที่ตั้งเอาไว้อยู่แล้วครับ
อ๋อห้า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 
นะครับ
อื
เอ่อเป็นไปตามที่ร่างบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อ๋อครับ
ได้ผ่านสภานิติบัญญัติเพียงแต่ว่าตอนแรกเราประมาณการว่าเอ่อจะมีโครงการพวกนี้เนี่ยอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน
อืม
ล้าน
อืม
แต่เมื่อดูไส้ในลงไปจริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม
ส่วนราชการมีโครงการอยู่ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสาม
อืม
ล้าน
ค่ะ
อืม
มันเกิน
คือเนื่องจากว่ามันเป็นรายจ่ายลงทุนที่ไปอยู่ใน งบ
ครับ
รายจ่ายอื่น
ครับ
มันปนมาอยู่ด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
แต่ถือว่าเป็นรายจ่ายลงทุนของ
ครับ
อืม
ภาครัฐนะครับ
โอเค
ค่ะ
เอาละครับ
ครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณสมศักดิ์ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับยินดี
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
นะคะ
ครับสวัสดีครับ
มากครับสวัสดีครับ
ท่านผอ. สำนักงบประมาณ
ครับครับ
สารภาพเทปครับ
ใช่แล้ว
ตอนแปดโมงครึ่ง
เพราะว่าผอ.มีประชุม
มีประชุมแต่เราอยากได้สาระนี้จริงๆ
ใช่ เพราะเป็นประเด็นที่พูดกันเยอะ
อยากฟัง อยากฟังว่าภาครัฐจะอธิบายกับสังคมอย่างไร
ค่ะ
ทาสีรั้วทาสีเขื่อนริมน้ำอืม
ปรับปรุงป้อมยาม
เอ่อซ่อมแซมป้อมยามอืม
อยู่ในเงื่อนไขกระตุ้นเศรษฐกิจ
มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรทั้งหมดนี่คือคำอธิบายจากผอ.สำนักงบประมาณนะครับ
สำนักงบประมาณคนที่ดูแลการเงินการทอง
ด้วยความเคารพจริงๆนะ
ค่ะ ก็อธิบายกันไป
เคารพ เคารพมากๆเลยโอเค
ค่ะ